สอง
กราบเท้าท่านนายกกราบร้องอกท่านผู้ว่ากราบหว่างขาท่านผู้ชม และกราบร้องนมตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แตงโมแซ่บเวอร์ค่ะหรือว่าพอแตงโมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของแตงโมเองนะคะห้าวเก้งค่ะ
เออ
เอ๊ะ
โอ๊ยผมไม่ใช่เก้งค่ะ
ไม่เป็นไร
กลับลองนมตัวเองอ่ะ
กราบร้องนมตัวเองค่ะ
กับตัวเองค่ะ
เออนี่คือนมใหญ่มากแตงโมเอ้ย
ทำไหม
ทำค่ะ
จะเหลือ
เอานึกว่าแบบ
ตอนแรกทำตอนนั้นทำประมาณสามร้อยซีซีแล้วมันเหมือนกล้ามไงก็เลยต้องแก้อีกรอบสอง
แล้วนี่กี่ซีซี
มันเหมือนกล้ามคือยังไงวะ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบซีซีค่ะ
มันเหมือนกล้ามคือยังไง
เหมือนคนอ๋อนักเพาะกาย
อ๋อนักเพาะกาย
ตอนแรกเริ่มทำตอนนั้นมันสามร้อยคิดว่าตัวเองตัวเล็กก็เลยทำแค่สามร้อยแต่ออกมาก็คือเป็นกล้ามนักเพาะกล้ามอะค่ะ
อ๋อมันจะเล็กกว่าตัว
ใช่ค่ะ
เยอะ
พี่เพิ่งรู้จักน้องหรือเปล่า
ยังไม่เคยเจอแต่เคยเคยได้ยิน
แล้วเคยเคยเห็นในเคยเห็นในสื่อไหม
ไม่ไม่เคยแต่เคยได้ยิน
เดี๋ยวพี่บรีฟให้พี่บรีฟพิษให้แตงโมเนี่ยมาจากขอนแก่นแล้วคือน้องมีร้านส้มตำมิกเฉลิมศรีเคยไปกิน
ที่นู่น
ใช่ที่นู่น
ขอต้อนรับทุกท่านสู่แตงโมสเตเบอร์มือนีผ้าเสริมสีตีมากินตำมะฮุงค่ะ
ใช่เออเออตอนนั้นที่ไปร้านส้มตำรีวิวเมอร์ซี่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เออนี่สุดฤทธิ์
หาเศษหาเลยไปเรื่อยเลยนะมึงอะ
กูชอบกูชอบกูชอบดูแบบน้องๆน้องๆเนี่ยน้องๆ แอล จี บี ที คนไหนตลกอะไรอย่างเงี้ยกูก็ชอบดูคอนเทนต์แล้วกูก็เอาเมอร์ซี่อ่าน
แล้วก็ไปกดราคาเขาอย่างเงี้ยหรอ
ให้กูก็บอกว่าเท่าไหร่
แล้วก็ไปบอกว่า
ขอราคาแบบมิตรภาพหน่อยได้ไหมขอ
ถูก
อ่า
ขอแบบ friendly หน่อยได้ไหมขอ rate แบบ
เขาบอกว่า friend ตรงไหนไม่เคยรู้จักมึงมาก่อนเลย
ไม่เคยรู้จักเลยอีเหี้ย
ไม่เคยรู้จักมึงมาก่อนของมอม friendly ที่อะไร
แตงโมตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สามสิบค่ะตอนนี้
อ่ะยังดูเด็กกว่านั้นอีกนะเนี่ย
อ๋อจริงเหรอคะ
เออดูแบบดูยี่สิบห้ายี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะด้วยแบบความละมุนไงค่ะ
ละมุนเพราะอะไรเพราะฟิโลเน่
ฟิโลเน่ก็คือเป็นบ้าเป็นบอเลยนะคะ กินแล้วเป็นบ้า
กินแล้วอองบ้า
แต่เรากินกินกินฟิโลเน่ไหม
ฟิโลเน่แล้วก็ยาคุมหลายๆตัวเพราะต้องแบบควบคุมสตินิดนึงถ้าไม่กินไม่มีฮอร์โมนเลยก็คือเออค่ะอ๋องทำงานไม่ได้
จริงเหรอเขาเขามีแต่คนบอกว่ากินแล้วมันจะออก
ไม่กินก็อ๋องอยู่แล้วก็กินกินก็คือเพิ่มความอ๋องแค่มันจะควบคุมอารมณ์เราไม่ให้โมโหแค่นั้นเองมันจะปล่อย feel อะไรหรอ
กิน หรอ เพราะว่าเพราะว่าเราผ่าแปลงเพศแล้ว
ก็ลอยๆอ่ะ
ค่ะ
ฮอร์โมนมันก็เลยไม่ไม่คงที่
ไม่คงที่ค่ะก็แบบตอนนั้นเรายังไม่แปลงอ่ะเราอารมณ์แรงนะเราวีนทุกคนแล้วบ่อยตอนนั้นยังไม่แปลงแต่ว่าพอแปลงแล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ
แปลงเพศมาแล้วปีหนึ่งโอ้เริ่มเริ่มแล้วสติไปคนมาคุยด้วยต้องแบบอะไรนะเอองานอีหยังก่อเมื่อนี่เออไปใส่ก่ออย่างเงี้ยคือต้องต้องจูนตัวเองนิดนึง
อ่า แปลว่านี่เพิ่งแบ่งเพศมาได้หนึ่งปี
ประมาณเออปีหนึ่ง
แตงโมเป็นคนขอนแก่นเลยใช่ไหมคือเติบโตอะไรที่ขอนแก่นเลย
ใช่ค่ะเป็นคนขอนแก่นเลยแบบเติบโตที่นั่นเลย
ตอนนี้ก็ยังอยู่ขอนแก่นด้วย
ตอนนี้ก็ยังอยู่ขอนแก่นค่ะ
แล้วมีที่บ้านมีพี่น้องไหมฮะ
มีค่ะเป็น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 พี่ชายเพิ่งเสียไปเองค่ะแบบว่าคือเป็นเป็นเหมือนกันเลยเป็นกระเทยเหมือนกันเลยก็คือ
หืม โอ้พี่ชายก็เป็นกระเทยเหรอ
ใช่ค่ะคือร้านทำร้านส้มตำมาด้วยกันแล้วก็แบบเสียชีวิตในห้องน้ำร้านส้มตำเลย
อ้าวเหรอ
เพราะอะไร
ค่ะเพราะ
อ้าว
อ่ะ
เขาล้มเส้นเลือดในสมองแตกค่ะอืมที่บ้านมีลูกชายสองคนเป็นแบบนี้ก็คือตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วค่ะมรดกไม่ไปไหนละอยู่กับ
อ้าว อ้าวโอ้ย
โอ้
นี้หมดเลย
เสียใจด้วยนะ
อ้าวเหรอแล้ว
ใช่ค่ะ
นานหรือยังครับเนี่ย
อ่าสองปีค่ะ
เสียใจด้วยนะ
เสียใจด้วยนะเสียใจด้วยนะ
ค่ะไม่เป็นไรยังไงเราก็ต้องตายกันหมดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
เออเขาเขาดีกว่า
<laughs> เพียงแค่เขาไปก่อนแค่นั้นเองคือเมื่อก่อนก็ยังรับไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตแบบปงๆอะค่ะแบบเออสุดท้ายแล้วเรามีเยอะขนาดนั้นเรารวยขนาดนั้นเราเหลืออะไรวะขนาดพี่กูยังเอาอะไรไปไม่ได้เลย
อ่าอันนั้นอันนั้นจริง อืม
แล้วเขาเขาต่างกับเราหลายปีไหม
เขาสามสิบห้าห้าปีเราสามสิบ
แล้วแสดงว่าตั้งแต่เด็กจนโตขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้โหแบบนี้เราต้องสนิทกับพี่ชายมากๆเลยนะเพราะว่า
สนิทค่ะ
เราก็เป็นตุ๊ดเด็กเขาก็ต้องเป็นตุ๊ดเด็กมาเหมือน
ไป
ใช่ค่ะเล่นมาด้วยกันแบบตั้งแต่เด็กเลย
กัน พ่อแม่งงไหมว่าเฮ้ยทำไมลูกกูเป็นตุ๊ดกันทั้งคู่เลยวะ
ก็งงอยู่นะคะเพราะว่าคือตอนนั้น
ออกชายสองตอนแก่เลย
เราเราได้ชื่อว่าแตงโมเนี่ยก็คือคุณแม่เมื่อก่อนเขาจะไปทำสวนแตงโมเขาขายแตงโมแบบสวนแตงโมขายเป็นอาชีพเลยก็เลยตั้งชื่อลูกคนเล็กว่าแตงโมเมื่อก่อนแม่ก็จะเอาลูกชายสองคนนี้ไปฝากคุณป้า
อืม อืม
ไปฝากเลี้ยงให้คุณป้าเลี้ยงให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอดีว่าลูกสาวคุณป้าเขาเป็นผู้หญิงหมดเลยแล้วเขาทำงานธนาคารทำงานโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีส้นสูงมีเอ่อเครื่องสำอางเราก็อยากลองแต่งอะไรกับพี่เราก็แต่งคันเอามาแต่งเล่นอะไรอย่าง
อืม อืม
ตอนนั้นคืออายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เงี้ยค่ะ ประมาณสักห้าขวบ
อ่าฮะ
สี่ขวบห้าขวบค่ะก็ใส่ส้นสูงเล่นแล้วกับพี่
อืม ก็แปลว่าเรารู้สึกว่าเราชอบ
แต่
เราชอบเราชอบค่ะเราชอบแล้วแล้วพี่เรามันเป็นก่อนก็พาเราแต่งตัวนั่นนี่นู่น
ผู้ชายตั้งแต่เด็ก อ๋อแปลว่าเรามีอิทธิพลจากพี่ชายเราด้วย
คิดว่า
ใช่
แต่คิดว่าการที่การที่เด็กคนหนึ่งจะขึ้นมาเป็น แอล จี บี ที จะเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่าสังคมตอนเด็กมันบิ้วให้เป็นหรือว่าหรือว่ามันจริงๆมันเป็นอยู่แล้วมันมันมีเชื้อมันมามันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วป่ะ
รู้สึกตั้งแต่เด็กปะแบบ
ก็รู้สึกนะตั้งแต่เด็กเลยเรียนเรียน
ชอบผู้ชายจังเลย
อืม
อนุบาลแบบสามสี่ขวบอย่างงี้ก็เริ่มแบบว่าเออทำไมเราเล่นกับผู้หญิงวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราชอบเล่นกับผู้หญิงมากแบบ
อืม
แถวบ้านนอกนะคะก็จะแบบมีกระโดดยางมีเต้นยางมีเล่นหมากเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอุ้ยทำไมชอบจังเลยแล้วพอหลังจากที่แม่ไปทำสวนแตงโมเนี่ยคุณแม่ก็ฝากไว้เลยเป็นปีเลยฝากไว้กับคุณป้า
อืม
อ่าฮะ
ก็แบบว่าพี่สาวก็จับแต่งตัว
อ่าฮะ
ค่ะแล้วพี่ที่เขาเป็นผู้หญิงเป็นลูกคุณป้าเขาก็แบบเอออยากทำอะไรก็ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยู่กับแบบนั้นเราก็เลยเป็นแบบเป็นแบบนี้หมดเลยทั้งสองคนนะคะ
อ
แล้วแล้วพ่อแม่รับได้ไหม
ืม
รับได้ค่ะตอนตอนแรกคุณยายก็แบบเออถ้าจะเป็นกระเทยก็สอนสอนมันไปเถอะบอกแม่ก็สอนงานบ้านผู้หญิงให้ถ้าอยากเป็นแบบนี้ก็คืออ่ะก็ต้องทำเป็นแหละกับข้าว
อ๋อ
อ๋อเห
คือเมื่อก่อนคุณ
เหรอ
รอ
ยายจะแบ่งเวลาให้ก็คือห้าโมงนี้ต้องเลิกไปเล่นกับเพื่อนนะก็ต้องมาโอ้โหเราทำกับข้าวเป็นตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
เขาสอนเราทำกับข้าวหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะสอนหมดเลยนึ่งข้าวหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ ตอนประมาณอายุเท่าไหร่นะที่คุณยายบอกว่าถ้าเขาอยากจะเลือกไปทางเป็นผู้หญิงก็ก็งั้นก็สอนงานผู้หญิงเขาเลยละกัน
โอ้ ปหนึ่งปหนึ่งปสองเมื่อก่อนเด็กบ้านนอกต้องเก่งแล้วนะต้องทำงานบ้านเก่ง
ปหนึ่ง หรอ
ใช่
ก็คือเราเรียนซักผ้าล้างจาน
ซักผ้าล้างจานทำกับข้าวทำอาหารอีสานนะพวกส้มตำอะไรทำตั้งแต่เด็กเลยนะโอ้ทุกอย่างเลยค่ะ
ทำอะไรเป็นบ้าง แกง
แบบต้มไก่แกงอ่อมอะไรเงี้ยทำเป็นแต่เด็กเลยคือยายจะสอนแบบเออเวลายายไม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็ทำกินกันเลยนะกับพี่เราอะไรเงี้ยปรากฏ
แกงอ่อม
อ่าฮะ
ว่าคือทั้งสองคนนี้ทำกับข้าวเป็นทั้งสองคน
อ๋อพี่ชายเราก็ทำของเรา
คือพี่ก็พี่ก็เป็นเหมือนกัน
เป็นค่ะเป็นเป็นเหมือนกันค่ะ
คือยายก็สอนเหมือนกัน
สอนเหมือนกัน
เออมันเป็นความคิดที่แปลกดีเหมือนกันนะว่า
ค่ะ
อ่ะได้อยากเป็นตุ๊ดอยากเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็งั้นงานทางผู้หญิงอ่ะก็ต้องรู้เลย
งั้นก็เอาความผู้หญิงไปเลย
ใช่
นะก็ต้องทำอาหารให้เป็นต้องกวาดบ้านถูบ้านให้เป็นซักผ้าให้เป็น
ใช่ ใช่ค่ะพ่อก็เป็นคนเงียบๆค่ะพ่อจะไม่พูดอะไรว่าเอองั้นก็พอพอมามปลายพ่อก็จะบอกว่าเออมึงมึงอย่าโกนหนวดนะอะไรเงี้ยเผื่อมึงเอาเมียเผื่อมึงเปลี่ยนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นเอองั้นอีกข้างบ้านชื่อกุ๊กกิ๊กก็บอกว่าเออมึงมั่นกับมันไหมกูจะมั่นให้แต่มึงก็เป็นแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยคือพ่อก็ไม่ไม่ไม่
อ่า
เหรอ
พยายามพยายามจะเอากลับมาอยู่
ว่าอะไร ใช่ค่ะเออ
เอาแล้วตอบพ่อว่าไงอ่ะ
โอ๊ยเจ้ามาบอกอีหยังเนาะเจ้านี่ลูกเจ้าเป็นคนสวยค่ะเลยบาง
อ่า
ภาษาอีสานแล้วนะคะคือตอนนั้นเราเราก็อยากทำนมทำอะไรเมื่อก่อนพ่อจะเช็คแบบใส่อะไรเนี่ยเสื้อในอะไรนี่มึงไปใส่มาหรอก็เลยใช่ค่ะอยากมีนมอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็โอ๊ยไปหาถอดออกอะไรอย่างงี้แต่ก็ไม่ได้ด่าแบบซีเรียสมาก
พ่อก็เป็นแบบ feel ตลกตลกอ่ะแล้วแล้วเรากับพี่เราใครทำนมก่อน
พี่ไม่ได้ทำนมค่ะเขาเป็นแบบเขาอ้วนแล้วเขาไว้ผมยาวเขาไม่เขาไม่ทำนมไม่ทำอะไรเลย
อ๋อเหมือนเขามีเนื้ออยู่แล้ว
แต่เรายังมีจิตใจว่าเราต้องทำเราต้องตอนนั้นคืออยากมีนมมากก็โกหกคุณแม่เลยว่าแบบเออแม่เนี่ยวางเงินมาจำไปแล้วนะแบบกว่าจะหาเงินมาได้แบบว่าเออไปไปรับงานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยงานมหาลัยก็เออตอนนั้นมัน
กี่บาท
ตอนนั้นยังโกหกแม่อยู่นี่
มันสองหมื่นห้าเองนะใช่ค่ะโกหกแม่ว่าแบบเอามา
ว่าไปวางมัดจำแล้ว
บอกว่าจำไว้แล้วแม่ห้าพันถ้าแม่จะยอมเสียใช่ไหมปกติแม่จะเป็นคนไม่ยอมเรื่องเงินไงคะ
อืมอืม
ก็เออมาจำไปแล้วจะยอมเสียปะล่ะถ้าไม่ยอมเสียก็โอนมาก็เลยได้ทำนมเลยตอนแรก
สองหมื่นห้า
ใช่มาทำกับเพื่อนแบบว่าทำแล้วกลับเลยนะคะ
ไอ้ที่ทำเล็กๆเนี่ยเหรอ
แบบ ใช่ค่ะแล้วมันพอออกมาแล้วมันเป็นกล้ามกล้ามกล้ามค่ะสามร้อย
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่พอเราเรามาทำที่ทำไมก็มีสนิคลินิกสนับคลินิกสนับสนุนเข้ามาก็ได้ทำใหม่
อ๋อ ทำฟรีอ่า
อ่าฮะแล้วทำไมถึงเลือกทำสามร้อยตอนแรกอะหมอแนะนำเหรอหรือว่า
เพื่อนแนะนำเพื่อนว่ามึงอย่าทำโป๊ะนะทำแบบว่าให้เหมือนชะนีที่สุดเพราะชะนีเขานมเล็กๆแบบว่ามันจะได้ดูเป็นชะนี
มี มีนิดมีหน่อย
แล้วเราก็ทำแล้วบอกว่าโรงพยาบาลก็เหมือนโรงฆ่าสัตว์มากเมื่อก่อนอะคือแบบเรานอนอยู่เตียงตรงข้ามกันเลยนะเคสหนึ่งก็จะผ่าเคสหนึ่งก็จะผ่าแต่หมอจะมาที่นี่ก่อนคุณหมอคะคือหมอกรีดตรงใต้รักแร้ยังไม่ชาเลยตอนนั้นเราก็พูดออกมาเลยแต่เราก็เบลออยู่อ๋อเจ็บมากค่ะมันยังไม่ชาใช่ไหมอะไรอย่างงี้ก็ด่าหมอเหมือนเราพอออกมาปุ๊บก็คือคนนั่งรอทำแบบประมาณยี่สิบกว่าคนอะรอเคสต่อจากเราแล้วเขาถามว่าเจ็บไหมไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็คือจะตายแล้วตอนนั้นนะคะ
<laughs> ตอนทำครั้งแรกอายุเท่าไหร่นะแตงโมตอนนั้นอะ
น่าจะประมาณปีหนึ่งมั้งคะ
อ๋อก็คือสิบเก้าอะไรเงี้ย
อืมปีหนึ่งค่ะ
เราเรียนที่ขอนแก่นปะ
ใช่ค่ะเรียนมขค่ะเรียนมขเรียนม
มข มขเรียนคณะอะไรครับ
จบบริหารธุรกิจและการบัญชี
แปลว่า
อ่าฮะ
กระเทยเต็มไปหมดเลยเพราะเรียนบัญชีเพราะเรียน
กระเทยเต็มไปหมดเลย
เออ
บัญชี
แปลงเพศแบบพอจบเชียร์ปุ๊บมึงเล่นแปลงเพศผมมึงยังไม่ยาวเลยอะแบบ
ก็คือแปลงแล้วแปลงบนแปลงล่างเลย
แปลงบนแปลงล่างเลยเราก็ไม่ยอมแล้ว
คือเขาทำพร้อมกันเหรอ
ใช่ค่ะบางคนก็ทำพร้อม
อืม
ตอนเราอยู่มหาลัยเราแต่งหญิงปะ
กันบางคน แต่งค่ะแต่งตอนตอนมปลายยังแบบยังเป็นแบบแมนแมนแบบ
มปลายไว้ผมยาวแล้วบ้างยัง
ไม่ค่ะไว้ไม่ได้
เรียนรอดอไหม
ไม่เรียนรอดอค่ะแต่เป็นประธานโรงเรียน
แต่ แล้วตอนอยู่โรงเรียนอ่ะเรามีคนมาจีบเยอะไหม
ไม่มีค่ะเมื่อก่อนเราสภาพเราไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่เมื่อก่อนตอนมปลายจนถึงมหกไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีความรักเลย
ไม่มีความรักเลยเมื่อก่อน
ไม่เคย
แต่เรามีแต่การนัด คือเมื่อก่อนเรา Camfrog มันดังใช่ไหมคะเมื่อก่อนเราไปเป็นดีเจ Camfrog ห้องหนึ่งเลยก็คือแบบเออใส่วิกแล้ววะ
ดีเจแคมฟ็อกเลยเหรอ
ดีเจ Camfrog เรานัดแต่แบบตอนนั้นเลยใช่บ๊อบหน้าหมาจะแบบเหมาะกับเรามาก
มสี่มห้าอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเราทำทำอะไรบ้างใน Camfrog ถอดไหม
ถอดโชว์แบบล็อกนมนมยังไม่ทำก็พยายามแบบปิดนมแล้วก็เราอ้วนไปไงเมื่อก่อนเราก็อ้วนอยู่อย่างเงี้ยคือเราก็มีนมนิดนึงมีเนื้อนิดแล้วก็ก่อนที่จะขึ้นหน้ากล้องเราก็จะเอาเทปเทปมาพันก่อน
เราเราก็จะมี
ดันไว้
ให้มันดูแบบ
ให้มันตุมๆเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็นัดเย่เย่อย่างเงี้ยเหรอ
นัดเย่เย่เมื่อก่อน
ครั้งแรกคือใครเป็นใครมาจากไหนอายุเท่าไหร่
ครั้งแรกตั้งแต่ป สี่ครั้งแรก
ฮะ สิบขวบ
ปสี่
ใช่
สิบขวบเหรอ
ป สี่ ปห้า
แม่
ประมาณนี้นะคะที่จำความได้
อันนี้คือเราคันเองหรือว่าเราโดนขืนใจ
เราอยากรู้ว่าการที่เราเป็นแบบเนี้ยเออเวลาโดนตุ่นเป็นยังไงวะ
ไม่แต่ตอนนั้นเราเรารู้จักเพศสัมพันธ์แล้วเหรอ
รู้แล้วรู้แต่
ตอนป
ทำไมรู้เร็วจังเลยอ่ะ
ตอนปสี่
ก็ก็คือเด็กวันนอกมันดื้อเมื่อก่อนมันก็มีหนังโป๊เนาะคือพี่เราพี่ชายเราก็แบบมีหนังโป๊มีทั้งเล่มหนังโป๊มีทั้งแผ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเพราะว่าพี่ เพราะว่าพี่มันห้ามันแก่กว่าเราห้าปีไง
แก่กว่าเราห้าป
นำร่องีไปแล้ว
มัน
ใช่คือมันมันสั่งซื้อแบบเมื่อก่อนที่ขอนแก่นก็จะมีแบบเออแถวแถวบขสก็จะมีวางขายแผ่นอะไรอย่างเงี้ย
ขายแบบ
อืม
วีซีดีใช
พวกแบบซีดีวีซีดี
่เราก็เอามาเปิดดูอุ้ย
เหมือนพันทิปเหมือนพันทิป
อีพวกเกย์มัน
เออ
โปไหมน้องเออโปโปไหม
เย็ดกัน เราก็เปิดดูกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยพ่อกับแม่ไม่อยู่เราก็เปิดในบ้าน เปิดซีดีโอ้อีดอกมันยังไงพออยู่คนเดียวก็อยากเริ่มอยากลองละ
อ่า
แต่นั้นมันชายหญิงถูกไหม
ดูชายกับชายคือหนังเกย์วีซีดีมันมีมันมีนานแล้วนะตั้งแต่ยุคเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดดูเพียงเพียงแค่เมื่อก่อนมันจะจัดฉากเยอะแค่นั้นเองเอ้ยไปซื้อของมากินที่บ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีพวกเบล
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่เราดูหนังอะไรเนี่ย
หนังโป๊
ไม่ซื้อของมากินที่บ้านเพื่อนนี่คือนี่คือเนื้อเรื่องหนังโป๊เหรอ
เหมือนเราดูป๊อปคอร์นเนี่ยเหรอ ซื้อซื้อป๊อปคอร์นมานั่งกินอย่างเงี้ยเหรอ
เรื่องหนังโป๊ ป๊อปคอร์นนั่งกินอะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้เหมือนกันคือมันนานแล้วแล้วเราก็แบบ
โยตอนนั้นมึงยังไม่เกิดเลยค่ะมึงยัง
เราก็อยากลองว่าเออ
อ่านแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอีดอก
อีนี่มันโดนโดนตูดเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าคืออันนี้คือเรื่องจริงนะคือมันจะมีแบบแขกแขกที่ชอบขายโรตีอ่ะมันจะผ่านหน้าบ้านเราทุกวันทุกวันช่วงตอนเย็นแบบทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ยินข่าวว่าแบบรุ่นพี่เราที่อยู่โรงเรียนก็แบบไปให้มันตูดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเดินไปตอนกลางคืนมันจะเป็นยังไงเราแอบออกแม่พ่อกับแม่ออกไปแบบช่วงเวลาสักทุ่มหนึ่ง
อืม
คือมันได้ห้าสิบบาทจริงนะเว้ย
เรา
เราได้เงิน
มันให้เงินด้วยถ้าใครให้มันตูดมันให้เงินด้วยอีแขกคนเนี้ยอันนี้คือเรื่องจริงนะโมไม่ได้โกหกแล้วโมก็อยากลองมากโมก็แบบ ตอนนั้นทำไงวะแอบแอบแอบไปซื้อโรตีก่อนแล้วก็เราก็เดินไปข้างหลังมันแล้วก็เอามือไปแบบล้วงมันมันทำโรตีมันก็ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยไปงั้นก็ไปแล้วนางก็ดับไฟเมื่อก่อนมันจะเป็นรถเข็นนะแล้วมันก็ดับโคมไฟปุ๊บมันก็เข็นเข้าไปที่มืดๆแล้วก็ไปตูดเราเดินกลับบ้านแทบไม่ได้เลยวันนั้นให้เราเอาน้ำลายใส่ด้วยนะตอนแรกไม่มีหรอกเรื่องน้ำลายใส่แบบ
เออ แต่คือเราอ่ะคันมากเหมือนกันเนาะ
เชี่ย
เราก็ทันเราอยากรู้มากว่ามันเป็นยังไง
อ่ะแล้วพอรู้แล้วเขาก็ทำนานไหมจนกว่าจะเสร็จ
ก็ไม่นานนะคะคือมันไม่ใหญ่มากประมาณสี่สิบเก้าอีแขกคนนั้นน่ะแล้วแล้วมีอายุด้วยนะแต่ทำไม แข็งยังก็ยังงงอยู่
ไม่มันก็แข็งได้คือผู้ชายอะให้แก่แค่ไหนมันก็แข็งได้
เออ ได้รู้แล้วหลังจากนั้นมาก็แบบเริ่มเริ่มละเริ่มหน้าผากแตกแล้วเวลา
แล้วแล้วคือเราเราไปซ้ำโรตีไหมหรือว่าไม่ซ้ำแล้วพัก
อ่ะขึ้นขึ้น เอ้ยซ้ำดิขับมอไซค์ไปหามันที่บ้านเพราะเรารู้ว่าเขาเช่าห้องพักอยู่ที่ไหนเราไปเลยนะตอนช่วงป หกก็ยังไปอยู่ ได้ห้าสิบบาทด้วยนะเขาให้ให้ให้กินฟรีด้วยอันหนึ่งแล้วให้เงินห้าสิบบาทด้วยมันเยอะ
เรา
เชี่ย
มากแบบตอนสมัยนั้นอะ
โรตีก็ได้กินฟรีแถมได้ตังค์กลับมาด้วย
โรตีก็ได้กินฟรีได้ตังค์กลับมาด้วยโอ้เมื่อก่อนเราเราเราบ้านเราเป็นแบบบ้านไม้บ้านนอกอะเราก็พ่อไม่ให้ออกจากบ้านพ่อเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้ลูกออกจากบ้านเลยเราก็ปีนหน้าต่างลงมาเลยเออมึงไปหาผู้ชายที่ไหนมึงโอ้ปหกเด็กมหนึ่งนี่คือนัดเก่งมากเลยนะปหกกับมหนึ่งนัดผู้ชายเก่งแบบเพื่อนก็นัดกลางคืนว่าเออเดี๋ยวให้พ่อกับแม่กูนอนก่อนเดี๋ยวกูปีนลงไปแล้วก็เอาผ้าปูที่นอนได้ผูกลงมาเหมือนในหนังเลยนะเหมือนในละครเลย
อืม
เอาผ้าปูที่นอนผูกลงมา
แอบ ใช่แล้วแล้วแม่ต้องไปขายแตงโมที่ตลาดสดตอนแบบช่วงประมาณตีสี่ตีห้าเราต้องรีบเข้าบ้านแล้วเพราะพ่อกับพ่อจะชอบขึ้นไปเช็คว่าลูกอยู่บ้านไหมอะไร
เคยมี feel แบบอยากจะได้ความรักแบบว่าอยากมีความรักอยากมีแฟนแล้วแบบเลิกละการนัดเยอะไรเงี้ยมีมี feel อย่างนั้นเข้ามาไหม
ไม่มีเลยไม่มีเลยอันนี้พูดเรื่องจริงแล้วนะ
ไม่ได้อยากมีความรัก
จนถึงมหกแบบเราไม่อยากมีความรักเลยแบบพอขึ้นปีหนึ่งอยากมี
มปลายก็คือนัดอย่างเดียว
นัดอย่างเดียวแคมฟอกแบบเราติดติดโควต้ามอขออะไรอย่างเงี้ยยิ่งแบบปล่อยเลยค่ะกูมีที่เรียนต่อแล้วกูกูไม่นอนเลยค่ะคุณเล่นแคมฟอกหาผู้ชายจนถึงเช้าตอนแล้วดูสภาพตัวเองบ่อยมากเราโดนหลอกบ่อยแบบโอ้ยนี่โดนหลอกแบบเจ็บมากไม่ขอพูดถึงหรอกคือเขาพูดคำหนึ่งว่าแบบผมไม่ไม่ได้ติดนะว่าพี่จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นกระเทยแต่ขอแค่มีผมแค่นั้นแล้วก็อ๋อโทรเลยค่ะ
อ่ากูติดแล้ว เราเคยโดนหลอกเงินปะ เช่น
ผ่าอีเลยเหรอ
แปลงเพศเลยพา
จริงเนี่ย
เลยมีหมอคะมีเคสหลุดไหมคะหนูจะไปเลยมาเลยก่อนที่เราจะมาผ่าเรารักเขามากเราแบบเราทุ่มทุกอย่างเลยเราดึง
อืม
อืม
เขาเข้ามาทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมอืม
ให้เงินแบบโอ้จนเขาสร้างบ้านได้เป็นหลังเลยนะเขาสร้างบ้านเยอะปุ๊บแล้วทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นนะคนที่เขาบอกว่าคนเนี้ยมาช่วยงานนะเป็นเพื่อนมาช่วยงานมาช่วยแบบเออมันก็ก็อยู่ด้วยกันสามคนอะเวลาไปกินข้าวโมก็อยู่โมไม่รู้ว่าผู้หญิงคนเนี้ยคือคือเป็นชูเขา
จริง
ฮะ
เราอยู่ด้วยกันนานมาก
ปะเนี่ย
จริงเหรอ
เป็นแบบเป็นปีเลย
แล้วพอแม่รู้แม่ฟาดยังไง
แบบฟาดเลยตัดเลยแบบ เพื่อนทุกคนก็ไม่ห้ามมึงรู้ไหมว่ากูรู้มานานแล้วตั้งแต่วันที่มึงนอนเจ็บเจ็ดวันอยู่ที่ที่โรงพยาบาลอะคือกูไปกินข้าวกับมันแล้วกูก็ไปกินอยู่ที่ร้านมันอะ
อืม
เออแล้วก็ได้ยินมันพูดคำหนึ่งว่าเธอง่วงไหมเธอง่วงขึ้นไปนอนก่อนนะเพราะว่าคอนโดมันอยู่ที่เพื่อนได้ยินเพื่อนก็ไม่พูดเพื่อนเก็บไว้ก่อนให้มึงเจอสุดๆก่อนอีนี่ก็ทำก็นอนด้วยกันเคยนอนด้วยกันห้าเดือนก็แบบ
เราได้ใช้ไหม
โอ้ทำไม ห้าเดือนเพื่อหมอบอกว่าใช้ได้ตั้งแต่สองเดือนแรกทำไมเขาไม่เราวะเราทำขนาดนี้แล้วนะอะไรเงี้ยเราก็พยายามไม่ลวนลามให้เกียรติเขามาก
เออได้ แต่ก่อน
แต่นอนด้วยกัน
ก่อน
นอนด้วยกัน
ก่อนที่จะไปผ่าก็ยังมีอะไรกันกับคนนี้หรือไม่เคย
ไม่มีไม่เคยมีเลย
ไม่เคยเลยโอ้ย
ไม่เคยมีเลย
คนล่าสุดที่ hurt นี่ก็คือคนผ่าป่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าวแม
ก็ไม่เคยมีอะไรกันเลยเหรอ่
ไม่เคยมีเลยก็ทุ่มอยู่อย่างนั้นน่ะแบบว่า
แล้วคือ
เชี่ย
ทำมาโอ้กูกูทำเขาจะห้าเดือนแล้วนะมันไม่กูวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอรู้เรื่องแบบเออเพื่อนมาบอกมึงมึงรู้ไหมกูให้คนไปสืบถ่ายรูปมาให้มึงดูวันเนี้ยที่มึงสงสัยอ่ะมึงดูได้เลยเพื่อนส่งแชทมากันหมดเลยเพื่อนรู้กันหมดเลยโอเคกูขอหนึ่งวันกูกินเหล้าทั้งวัน กูต้องวันนี้ตายก็ตายวะอะไรเงี้ย
อืม
แต่พรุ่งนี้กูจะเป็นคนใหม่โอเคกูจะสู้งานต่อ
อืม
ลุยต่อ
แล้ว
แล้วพอวันต่อมาตาลทิฟฟานี่อะตาลซื้อผู้ชายไหมแม่สิแม่อยากรู้ว่าการโดนครั้งแรกมันเป็นยังไงเอาคนที่เลิศที่สุด taste แม่นะดำๆสูงๆเข้มๆสูงๆแบบ
เขาชอบคนผิวเข้มๆปั้นปั้นจันนี่
ผอมๆอะไรอย่างเงี้ย
ฟิลฟิลนั้นไหมปั้นจันไหม
ได้ค่ะ
อ่า
ปุ๊บ
อีพินเนี่ยเฮีย
เปิด ใหญ่มากอีดอกแล้วเข้ายังไงวะผู้ชายก็พยายามแบบมันไม่เข้าอะค่ะ
อ่าแล้วเขาไม่ทำอะไรให้ก่อนเหรอ
มันมันต้องมันต้องแยงโมก่อนป่ะมันต้อง
ใช่ค่ะเราแย่งมาแล้วเราพร้อมแล้วแล้วเราก็
แย่งกันแล้ว
หมายถึง
ตบโซจูไปสองขวดว่าแบบเออวันนี้เป็นไงเป็นกันวะการโดนแรกมึงแต่กูต้องเมาก่อนเหรอวะอะไรเงี้ยพอดันเข้าผู้ชายก็ค่อยๆดันโอ้โหเลือดเต็มที่นอนเลย
โอ้
ใช่ค่ะมันต้องอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยถามเพื่อนว่ามึงพวกมึงเป็นยังไงวะมึงเตรียมเลยค่ะมึงจะได้อาบเลือดก็คือเลือดเต็มโรงแรมเลย
มันมัน
แล้วมันเจ็บปะ
อืม
ไม่เจ็บค่ะไม่รู้สึก
แต่มีเลือดออกมาเฉย
แต่มันต้องโดนมันต้องทำอยู่แล้ว
อืม
ตั้งแต่ตอนแยงโมมันก็มีเลือดยอม
แล้วแล้วคือแบบฟินสุด
ฟินสุดๆมันเป็น feel แบบ
อืม
ชอบชอบ
ฟินฟิน
feel นี้มันเป็น feel แบบ
feel แฟน
การ feel แฟนโดนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนมาก็คือตะบะแตกเลยอีดอกจ้างตลอด
อ่า
ๆ ตอนนี้ก็คือไม่ต้องให้หลอกละไม่ต้องมามาหลอกกูละ
แล้วก็ที ไม่ต้องให้หลอกละอ่ะกูเริ่มเข้มแข็งขึ้นแล้วแบบโอ้ครอบครัวเขาก็หลอกเรานะ
เดี๋ยวกูจ่ายให้เองเลย อืม
ครอบครัวก็รู้ว่าอีผู้หญิงคนนั้นน่ะก็คือเขารู้จักกันมา
อ่า
อ๋อเหรอ
นานแล้วเขานอนด้วยกันที่บ้านด้วย
อ่า
เอ้าเหรอขอย้อนกลับไปถามหน่อยว่าแล้วอะไรมันเป็นมันเป็น ข้อมูลข้อความที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขารักเราเรารักเขาเราเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้เหรอ
เขาเก่งอ่ะพอพอพอเลิกกันแล้วแบบทุกคนก็มาพูดกับเราว่าเขาเคยหลอกหลายๆคนมาละ
เขาพูดอะไรกับเราเหรอ
อืม
เขาเขาเขาเก่งนั้นแบบเออบอกฝันดีนะครับรักนะครับอะไรเงี้ยผู้ชายเหมือนเขาเข้ามาดูเชิงเราก่อนว่าเราเป็นคนยังไงเราเป็นคนแบบง่ายไหมให้รักเอ่ยไหมแบบคือเราไม่เคยเจอคนหล่อแล้วแบบพอเข้ามาหาเราเราก็แบบใจอ่อนเป็น
รักเอ่ย แล้วเราก็เป็นแบบเราก็เป็น
เขาอยู่เป็นอ่ะ
เราก็เป็นกระเทยแบบหัวใจแบบหัวใจบอบ่บางแบบเข้ามาพอมีใครแบบให้ความรักปุ๊บก็แบบก็ไหลเหลวหลอมละลาย
ใช เบาบางเป็นชนี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคนจีบเพียบปะ
ตอนนี้ก็มีบ้างแต่เราเป็นคนแบบ
เลือกละ
ตอนนี้เราเป็นคนซื้อละ
ไม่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 เลือกค่ะเราเราแบบเราแบบไม่ไม่เผื่อไม่ไม่ต้องไปเผื่อใจมากคือก็คุยเล่นๆเราจะรู้ว่าใครอุ้ยพุ่งแรงจังคนนี้มีพุ่งแรงก็คุยเอาเล่นๆคนนี้ก็ขำๆนะลองดูซิมันจะหายไปไหมคือเราก็เจ็บมาเจ็บมามากอะเราเจ็บมาเยอะมากเราก็เออเราจะไปจริงจังโฟกัสที่คนเดียวไม่ได้นะตอนนี้ชีวิตเราสำคัญสุด
อืม
กูก็ผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกันเลยวะอะไรอย่างเงี้ยกูก็
ซึ่งบางคนเข้ามาในฐานะแบบมาหลอกเงินเราว่าเราดูออกปะ
ตอนนี้นะคะตอนนี้ไม่มีมีแต่อยาก
อ๋อไม่ได้แบบอยากอยากได้เรา
ใช่นี่งงมากแบบเมื่อก่อนเราไม่เคยให้ค่าตัวเองเลยนะพอเราเลิกกับผู้ชายเราจะเห็นคุณค่าตัวเองเยอะขึ้นมากว่าเออมึงเป็นใครวะมึงมึงมึงทุกวันนี้มึงทุกคนชื่นชมมึงอะแล้วแค่
อืม
อืม
ผู้ชายคนเดียวมึงจะไปจมหรอไม่ได้นะเราเริ่มเห็นคุณค่าตัวเองแล้วแบบพอนัดเราเรามีนัดเย่อยู่นะเรากลับเรากลับมานัดแอบ
อืม
Tinder แอบนัด Tinder เย่ผู้ชายเขาพี่แตงโมจริงป่ะไหนส่งไลน์มาซี call มาซีเดี๋ยวผมไปหาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนอันนี้ อันนี้อันนี้ไม่ใช่เสียงผู้ชายละถ้าเสียงผู้ชายแบบพี่ยังโมจริงมากอันนี้คือ
<laughs>
อันนี้คือไม่ได้แล้วนะ
ใช่แล้วผู้ชายแบบโอ้คุยหลายๆเคสผู้ชายแบบดีใจที่เป็นเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นัดเลย
แล้วตอนนี้แตงโมทำงานอะไรอยู่บ้างนะ
ตอนนี้ทำงานแบบเปิดร้านส้มตำค่ะแตงโมแซ่บเวอร์สองสองสาขา ตอนแรกมีสามแต่ผู้จัดการเพื่อนอีกคนนึงก็คือหนีไปอยู่ที่ออสเตรเลียแล้ว
คนเยอะ คนแน่นปะ
ก็เลยปิดไว้ก่อน แต่ตอนนี้กำลังมีแผนว่าจะเปิดร้านส้มตำเพิ่มแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่มด้วยค่ะจริงๆแล้วอยากมาเปิดนะคะอยากมาเปิดมากที่ห้วยขวางก็คือแบบมันไม่มีใครดูแลให้พอพี่ชายเราเสียแล้วเราไม่รู้แบบใครจะดูแลให้เราได้มันไว้ใจใครไม่ได้
อยากกินน่ะ อืม
ทุกวันนี้ยังโดนโกงอยู่เลยแคชเชียร์คนที่แล้วในสาขาในเมืองอะ
อืม
นิดนิดหน่อยหน่อยๆ
โกงโกงไปหลายล้านเหมือนกันตอน
เหรอ
ฮะ
นี้กำลังมีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่
อ๋อเหรอ
เขาเอาเอา คิว อาร์โค้ดไปตั้งให้ลูกค้าสแกนเลยนะ เราด้วยความใจดีเราเป็นคนแบบเออนี่ก็ได้ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นความไว้ใจมันเป็นแบบสมัยนี้มันมันยาก
มันไว้ใจทุกคนไม่ได้มัน
ใช่ทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
นอกจากครอบครัวเราคือครอบครัวเราอะเป๊ะสุดละ
แล้วนอกจากร้านอาหารมีอะไรอีกบ้างอะฮะ
YouTube TikTok Facebook ค่ะ
YouTube ชื่ออะไรครับช่อง YouTube
YouTube ชื่ออ่าแตงโมแซ่บเวอร์
อือหือ
อืม
ใช่ค่ะ YouTube เปลี่ยนชื่อแล้วก็ TikTok ก็ผอแตงโม แล้วก็ Facebook ก็เป็นแตงโมอบอึมแตงโมจินตลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะแยะ
แตงโมอยากให้ฝากหน่อยมันจะมีพวกกระเทยที่แบบกระเทยเด็กอะที่ชอบโดนผู้ชายหลอกฝากถึงพวกเขาหน่อยฮะ
กระเทยมันจะเป็นแบบเพศที่อ่อนไหวง่าย แบบผู้ชายเข้ามาคุยนิดหน่อยแบบ
ก็คิดเยอะละ
อีดอกคิดไปเองละ คิดไปถึงงานแต่งละ
เออจริง
คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เว้ยแกแบบ การที่ความรักมันจะพบไหมพบ แต่มันอาจจะอยู่อายุเราแบบเยอะขึ้นหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ผิดหรอกที่แบบน้องจะเข้าไปลุ่มหลงกับผู้ชายที่คำพูดคำจาของมันอะไรเงี้ย
อืม
มันคือประสบการณ์ เดี๋ยวประสบการณ์จะสอนน้องๆเองว่าแบบเออสุดท้ายแล้วมันก็เหลือแค่ตัวเราเนาะกับคนที่จริงใจกับเราก็คือครอบครัวแค่นั้นเอง อันนี้คือเพศที่สามอย่างเราต้องคิดแบบนั้น ผู้ใดก็รักหลงผู้ชายอยู่เนี่ยสูอย่าไปหาคิดได้ว่าเขาสิมักสูจริงซุ่มหาสูน่ะเป็นกระเทยสูต้องตายกันเองแล้วก็เผากันเองนี่กระเทยต้องเผากันเอง
อืม
ผู้ใดสิมาอยู่น้ำสูสูผู้ใดไม่ลุงมีเต่าแต่ขนาดปล่อยทีจดาเขายังถือบอกเลิกสูเป็นไผคะ
อืม
สูเป็นคนงามขนาดนั้นเพราะสิเขาสิได้มาทุ่มสูขนาดนั้น ผู้ใดสิมามักกระเทยถ้าสูไม่หาเงินไว้ให้ตัวเองใช้น่ะ
เออ โอเค
ขอร้อง
อ่าเดี๋ยวไว้ไปติดตามกัน
อ่ะให้แตงโมฝากผลงานอ่ะ TikTok ก็ฝากผลงานน้องด้วยนะฮะ
นะคะ ตอนนี้ยังจะมีรายการใหม่เข้ามา
เออ
ชื่อรายการชะนีจริงไม่ทิ้งขว้าง ตอนนี้กำลังแบบเริ่มถ่าย อี พี แรกใช่
โอเคเป็นเป็นเราเป็นพิธีกร
อ่าอ่า
เป็นพิธีกรค่ะ เป็นพิธีกรแบบแนวอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค เดี๋ยวติด ชื่อช่องว่าแตงโม
ชะนีจริงไม่ทิ้งขว้าง
ชะนีจริงไม่ทิ้งขว้างนะ
อ๋อเป็นเป็นชื่อชื่อนั้นเลย
ชื่อรายการ
ชื่อนั้นเลย
ไม่ใช่ชื่อแตงโมซับเวอร์
โอเค
อันนั้นคืออีกช่องทางโมทำ
มีทุกช่องทางแล้วก็มีร้านส้มตำด้วย
ใช่ค่ะโมทำ vlog ของโมอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะยังไงก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับวันนี้
ขอบคุณแตงโมมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
วันนี้
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับแล้วชอบต่างชาติไหม
นี่เป็นคนไม่ชอบต่างชาติ
เกาหลงเกาหลีก็ไม่
ไม่ชอบ
เคยยัง
เกาหลีเคยไปอยู่ค่ะ ตอนนั้นไปทำหน้าประมาณเดือนหนึ่งก็ก็โดน
จะโดนบ้าง
ก็โดนบ้างนะบีท็อก
เป๊ะ
ศัลยกรรมมาก็คือหน้าตอนนั้นตอนนั้นทำวีไลน์ก็คือหน้าก็ยังแบบพันอยู่ตอนก็เออผู้ชายจะก็ฉันบอกว่าฉันทำศัลยกรรมมาผู้ชายบอกโอเคฉันโอเคคุณสวย ผู้ชายเกาหลีอย่างนี้เลยนะ
แต่ตอนนั้น
แล้วผู้ชายเกาหลีกินงูให้เราด้วยกินงูให้เรา
เรา
ผู้ชายเกาหลีกินงูทุกคนเลย แล้วก็นั่งเทียนเราด้วย ตอนนั้นเรามีจู่แบบจู่เราเล็กอะเราเป็นคนอ้วนอะ ผู้ชายเกาหลีทำไมทำแบบนี้วะอะไรอย่างงี้แต่มันก็เสี่ยวดีนะก็เลยปล่อย feel แม่งเลย มันก็มันก็นั่งเทียนให้เราเลยอ่ะผู้ชายอ่ะ
เพลินๆแต่ว่า
ให้เงินเราด้วย
เป็น
เดี๋ยวฮะ
เขาเออแล้วพอมานัดอีกคนนึงโอ้ยคนนี้ก็กินกูช้ำ
กินสุด
ชอบสุด